ช่วง Singha World of Speed ถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญของเจม นันทวุฒิ ภิรมย์ภักดี นักขับดาวรุ่งไทยหัวใจสิงห์วัย สิบแปด ปี หลัง Trident Motorsport ทีมแข่งแห่งเมืองมิลานประเทศอิตาลี ประกาศยืนยันผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เปิดตัวนักขับดาวรุ่งจากประเทศไทย ลงแข่งขันรายการ Formula Regional European Championship by Alpine ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยนักขับไทยวัย สิบแปด ปีเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับการได้ย้ายมาร่วมทีม Trident ขอบคุณทีมงานทุกคนที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ที่มอบโอกาสให้ในครั้งนี้ ซึ่งจากนี้ตนจะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเป้าหมายในการยกระดับผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ทั้งนี้ Trident Motorsport ทำผลงานในศึก Regional Formula European Championship สองพันยี่สิบสี่ ได้ถึง แปดสิบสี่ คะแนน ขณะเดียวกันนักขับในสังกัดมีโอกาสต่อยอดไปสู่การแข่งขัน Formula ทู และ Formula ทรี ในอนาคต ซึ่งนันทวุฒิมีคิวจะลงแข่งขันสนามแรกที่มิซาโนเซอร์กิตประเทศอิตาลีในช่วงวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคมนี้